สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะคะมาอยู่ที่บ้านของคุณอานะคะ หรือว่าอาจอดนะคะท่านผู้ชม สิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาติดตามตัวเลขนำคุณอาอีกนะคะ มาติดตามตัวเลขนำคุณอาอีก เนื่องจากงวดที่แล้วนะคะ ได้มาติดตาม งวดนี้ก็สิมาติดตามคือเก่า ขออภัยค่ะท่านผู้ชม ก็สิมาติดตามคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มาติดตาม มาเบิ่งตัวเลข มาเบิ่งความฝัน อันที่จริงนะคะ คุณอาฝันตั้งแต่ต่องวดแล้วนะคะท่านผู้ชม แต่ว่ายังบ่ได้มาติดตาม มื้อนี้วันที่ 15 ใกล้งวดนะคะ ใกล้เลขออกแล้ว ก็เลยว่ามาติดตามให้กับท่านผู้ชม FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ งวดนี้นะคะ ประจำงวดวันที่ 16 คุณอาฝันว่าเหมือนได้มีตัวเลขมาแล้ว แล้วมาฝันนะคะท่านผู้ชมว่าได้สาวใส้ไก่นะคะท่านผู้ชม กินนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เจอหนอน ตกใจ ตกใจคืองวดที่เลขถืก 69 นะคะท่านผู้ชม ฝันตกใจคือกัน เพราะฉะนั้นนะคะบ่พลาด แอดมินก็เลยว่าสิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาติดตามตัวเลขนำคุณอากันเบิ่งนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปฟังไปติดตามตัวเลขกับคุณอากันนะคะ ว่างวดนี้จะได้เป็นตัวไหน ความฝันจะเป็นแบบไหนนะคะ ค่ะท่านผู้ชม ก็อย่างที่ได้บอกไปต้นคลิปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะคะ สิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาติดตามเป็นเลขของอาจอดนะคะท่านผู้ชมเนาะ คุณป้าคุณอาเพิ่นชื่อจอดนะคะ แอดมินสิเท้าความให้ฟังก่อนจักคราวหนึ่งเนาะ ก็คือในช่วงต้นๆ วีคเลยนะคะ ต่อวีคนะคะ คุณอานะคะ ฝันต่อวีค ฝันว่ามีปลวกนี่มาเจาะเฮือนค่ะท่านผู้ชม มาเจาะเฮือน แล้วก็หลังจากนั้นฝันมาเรื่อยๆ ฝันมาเรื่อยๆ แล้วก็ฝันดี ได้สิ่งได้ของได้อยากได้กินนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปนี้อยู่กันเกือบมื้อสุดท้ายของวีคประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 แล้วเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม แอดมินก็เลยว่าสิมาติดตามเป็นโค้งสุดท้าย ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะท่านผู้ชม ไปฟังกันค่ะท่านผู้ชม ไปฟังชัดๆ จากปากอาจอดเบิ่งนะคะว่า ที่ว่าฝันปลวกมาเจาะเฮือนแล้วก็ฝันดีเรื่อยๆ เรื่อยๆ มานี่ฝันว่าจังใดนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจอดค่ะ อาฝันว่าจังใดนะคะ ที่ว่าตั้งแต่ต่อวีคเลย
โอ้ ฝันว่าอันแม่ลาวผู้เสียนั่นให้ลาวเฝ้าเฮือนอยู่
ค่ะ
เทื่อนี้บัดนี้กลับมาจะขายของก็ฝันบัดนี้ปลวกเจาะเฮือน ค่ะ เจาะขาเฮือนนี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะ
ค่ะ
ปลวกเต็มหนึ่ง จนขาเฮือนหัก ก็เลยว่าแม่เจ้าคืนบ่เบิ่งเฮือนเบิ่งซานแหน่ ปลวกจังได๋เจาะเฮือนเจาะซาน
ค่ะ
ก็เลยว่า ศูนย์ว่าซั่น เออ แต่ว่าแม่น่ะลาวตายไปแล้ว
ค่ะ
ลาวตาย พ.ศ. 59 59 แต่ว่าอันนั้นลาวอันอายุนั่น 70 ปี
ค่ะ
แต่ว่าเลขในตำราฝันเลขปลวกน่ะมันเป็น 86 กับ 89 แล้วก็ฝันดีมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เมื่อคืนนี้ก็ฝัน
ค่ะ
เมื่อคืนนี้ก็ฝัน จุดธูปขอเพิ่นขออันนี้ล่ะขอวานนี่ล่ะมงคลนี่ล่ะ
ค่ะ
วานสนีจันโกเมนนี่จุดธูปได้157
หนึ่งอุ้ย
157แต่วันนี้มาฝันเมื่อคืนนี่ ฝันว่าสิแจ้งตกใจฝันว่าเขาเอาปิ้งไก่มาให้กินใส่ปิ้งไก่บ่เป็นโตไก่ใส่ปิ้งไก่
ค่ะ ค่ะค่ะ
บัดนี้ ใบออกมามีแต่หนอน
ค่ะ
หนอนผัดสองโต
ค่ะ
โอ้ยมันใส่ไก่ยังมีแต่หนอนไผสิหารกินว่าซั่นน่ะตกใจ
ค่ะ
แล้วก็ตื่นขึ้น
ค่ะ
ก็แค่นั้นล่ะ
อัน เดี๋ยวเด้อค่ะหนูขอถามใหม่นะคะตั้งแต่ฝันมาต่อวีคแล้วก็ หลังจากวิ่งมีฝันก่อนหน้านี้บ่คะที่ว่า ฝันก่อนหน้าที่จะมาฝันความฝันตัวล่าสุดนี่อา
โอ้ ก็โอ้ยจำบ่ได้เนาะ
จำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
จำบ่ได้แต่มื้อที่ว่าที่ตกใจมื้อคืนนี่ก็ฝันว่าได้จับหนอนนี่ล่ะ
ค่ะ
เออจับหนอน
แล้วเลขโตที่คุณอาว่าได้ไปจุดธูปนี่ธูปยังอยู่บ่คะคุณอา
ถูกมันถือฝนมันก็มุนแล้วเนาะ
โอ้ถือฝนไปแล้ว
ถือฝนไปแล้วก็บ่แล้วออกมาเนาะ
คันแม่นอาตีอาจะตีเป็นตัวใดคะ หนูขอสอบถามเป็นความฝันต่อวีก่อนค่ะ
โอ้ปวกน่ะมันก็8เฮือนมันก็เป็น5เป็น6 ก็85
ค่ะ ค่ะ
86แต่ในใจเจ้าของนั่นมัก5885เพราะว่าเลขมันพฤหัสแต่เก่าเลขกำลังวันมันมี 5เออ
อ๋อ ค่ะ อืมก็
คันคือแต่เสียดายดอกงวดของหันบุญมีแต่กำบัง
ค่ะ
เออว่าเลขอันมื้อสิออกผัดฝันว่าครูบามาบิณฑบาต ทนาบ้านบ่มีเงินบ่มีข้าวใส่ครูบาว่าเอาเงินใส่แบ่งร้อยกับแบ่งซาวบัดนี้เงินก็พับลงมีเลขเก่าๆอยู่หั่นครูบาว่าโยมบ่ต้องไปซื้อตัวอื่นเด้อซื้อมีดามื้ออื่นนี่เพิ่นว่า
ค่ะ อื
มันมื้ออื่นมาว่าเลขเก่าๆออกยากก็บ่คิดว่ามี9669ก็บ่คิดเออ
ม ค่ะ
หาบ่มีเลยบ่ได้ซื้อว่าเลขเก่าๆมันออกยากก็บ่คิดว่ามีเก้าเก้ากับหกตัวเดียวกัน
อืม
เสียดายอยู่บ่มีบุญผลาแต่ว่ามื้อนี้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังมาแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อาจสิถูกก็บ่ได้แต่ว่างวดว่าหั้นก็ได้อยู่20 บาทได้โตด
ค่ะ หนูคิดว่าเลขน่าจะมีเป็นเลขที่ว่าอาเว้ามาเนาะค่ะเนาะจะมีเป็น85 86แล้วก็
85 86
อาคิดว่า มันจะมีบ้านเลขที่เข้ามาเกี่ยวข้องนำบ่
ก็บ่ฮู้ล่ะเนาะแต่มันเลขที่มัน193
เพราะว่า 193เพราะว่าปลวกมาเจาะเรือนนะอา
แม่น แม่น
ค่ะ แล้วก็มีเป็นตัวเลขของเลขธูป
193 เลขโหดมันก็เลข157
ค่ะ
157
อาขอเพิ่นแล้วก็มาฝันดีฝันว่าได้กินได้อยาก
ฝันว่า เขาปิ้งไก่มาให้กิน
ค่ะ
ให้กินแต่ว่าใส่มันก็เลยว่าโอ๊ยใส่ยังมีแต่หนอนยัวเงียยัวเงียจับมาเห็นมีหนอนสองตัวจับมามือจับหนอนขึ้นมาอุ้ยย่าน
ค่ะ
แล้วก็ตกใจบัดนี้ก็ได้ตื่น
ค่ะ
แต่ว่าฝันแบบนี้เคยฝันที่ว่างวดว่างหันน่ะฝันตื่นมาตี3ครึ่งๆนั่นล่ะ
ค่ะ
ที่ว่างวดมันออกอัน96นั่นก็ฝันแบบตกใจแบบนี้ล่ะตื่นขึ้น
อืมฝันตกใจคือกัน
อันนี้ก็ฝันตกใจตกใจหนอน
อืมแล้วก็เป็นปรากฏว่าเป็นตัวเลขที่ถูกของงวดนั้นแม่นบ่คะอา
ก็เลยตื่นขึ้น แม่น
อืมหนูถามเพิ่มเติมหน่อยค่ะที่ว่าอาฝันโตต่องวดแล้วนี่อาฝันว่าได้กินได้อยากอยู่บ่คะ
ก็ได้กินได้อยากอยู่ก็ฝันว่าได้กินได้อยากไปขายสิ่งขายของก็ได้กินไปกินกับพวกพ่อใหญ่น้อยไปหยังนี่ล่ะ
แต่ว่า โอ้ ค่ะแต่ว่าจำได้บ่ขนาดนั้นเนาะอาเนาะ
แม่นบ่คักแต่ว่ารู้ว่าแต่ได้กิน ไปกับพวกพ่อใหญ่น้อยพ่อใหญ่น้อยแม่ใหญ่วีน่ะไปกินเขาหาข้าวหาน้ำให้กินอยู่
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อคืนนี่ฝันอีหลีอยู่ฝันจนเจ้าของตกใจแต่ว่าฝันแนวนี่ว่ามัน้ถือจังว่าเอื้อยเพิ่นก็แปลให้เนาะเพิ่นว่าหนอนสองโตวก็1221
โอ ค่ะ
12ออกแล้วอาจจะเป็น21มือก็หาจะเป็น521ก็เป็นไปได้ก็บ่รู้
ค่ะ จากที่หนูติดตามตัวเลขมานี่เคยเป็นได้อาที่แบบว่ามักจะถูกนะที่ว่ามีตัวเลขมาแล้วแล้วมาฝันว่าได้กินได้อยาก บ่ซ้ำนำอาตกใจนำตกใจคืองวดที่เลขถูก6996แต่ว่า อาบ่ได้เว้าสู่ฟังเนาะมันเป็น
แม่นมันมือออกพอดี
มื้อ มื้อออกพอดี
บ่ได้เว้าสู่ฟังบ่ได้มาทาย
อืมค่ะ
เออเพิ่นบอกเก่าๆเท่านั้นแหล้วหันบ่เฉลียงว่าก็คิดอยู่ว่าเก่าๆออกยากหรือมันสิ96ก็บ่คิดบ่มีผลาแต่ก็ได้โตด20บาทอยู่หันสองตัวบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืมลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมแอดมินนี่เคยไปติดตามมาหลายๆหนแห่งนะคะส่วนมากมักสิเป็นแนวนี้กะหลีมักสิถูกนะคะท่านผู้ชมคันฝันว่ามีตัวเลขมาแล้วเป็นโตๆแล้วมาฝันว่าได้อยากได้กินบ่ซ้ำนำนะคะท่านผู้ชมเนาะฝันตกใจคืองวดที่ เลขถูก69นะคะท่านผู้ชมเนาะเลขถูก69ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งแต่ว่าโตที่ว่า คุณอานะคะเพิ่นฝันต่องวดเนาะท่านผู้ชมฝันต่องวดก็ฝันว่าได้กินได้อยากคือกันนะคะแต่ว่าจะบ่ได้จำความฝันได้ขนาดนั้นบ่คือความฝันของโตเมื่อคืนนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขนะคะ คุณอากตีว่าเป็นปวกมาจ่อเฮือนปวกกะ8เฮือนกะ เฮือน5เฮือน6เนาะค่ะอาเนาะ
ก็8586
ก็เป็น8586แต่ว่าบ้านเลขที่ตัวใดนะคะอา
193
193ก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ193อย่าลืมเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าปวกมาจอเฮือนนะคะมันตีได้2กรณีนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ตัวล่าสุดก็คือเป็นตัวเลขมาเลยก็ไปขอนะคะได้มา157ซึ่ง157นี้ไม่ตกใจเพราะว่าเป็นเลขสุดเดียวกันกับความฝันของแม่บัวและแม่บัวนี่จะฝันย้ำย้ำย้ำตลอดนะคะเกี่ยวกับเลขสุดนี้ฝันว่าได้กินได้อยากอยู่บ่เศร้านะคะท่านผู้ชมเนาะก็เลยตกใจไปน้อยหนึ่งนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น แอดมินก็อยากจะขอท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ลองพิจารณากันเข้ามาเบิ่ง ตีตัวเลขซอยกันเข้ามาเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะ มาแชร์ความคิดเห็นกันเบิ่งว่าตัวเลขนะคะ ของประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 เป็นความฝันของคุณอา คิดว่าตัวใดที่มันจะแม่นจะใช่ที่สุดนะคะท่านผู้ชมเนาะ มาแชร์ความคิดเห็นกันเบิ่งนะคะ กายมินนะคะมาติดตาม ก็เพื่อเป็นแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน มักกะจัด ขัดกะบ่ว่ากันนะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะสิให้เบิ่งตัวเลขนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นตัวเลขนะคะ ตัวเลขของอาจารย์นะคะท่านผู้ชมเนาะ กะสิมีเป็น 85 86 เขียนบ่ต่อกันเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม อันนี้สิเป็นเลขของปวกนะคะ เลขปวก 85 86 เอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ สำหรับตัวเลขของปวกนะคะ เฮากะขึ้นลงเอานะคะท่านผู้ชมเนาะ ขึ้นลงไปกลับเอานะคะ เลข 86 86 87 85 นะคะท่านผู้ชม เอาไปพิจารณากันเอา ส่วนเลขธูปนะคะ ที่ว่าฝันว่าเด็กเพิ่นสาวใส่ไก่กินแม่นบ่ แม่นบ่อา โอ้ นะคะท่านผู้ชมเนาะ
มีหนอนอยู่หั่นสองโต หนอนอีหยัง มันอยู่ในไก่บ่กินเด้อ ก็เลยว่า
ค่ะ
ก็ได้สะดิดออก ก็ได้หัวตกใจ
ค่ะ นะคะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขตัวนี้นะคะ ที่มีความฝันมาย้ำตัวเลขตัวนี้ ก็คือ 157 แล้วก็ 193 เป็นบ้านเลขที่นะคะ เอามาจากปวกที่ว่ามาเจาะเฮือน ก็กันไว้นะคะท่านผู้ชม กันไว้นะคะ บ้านเลขที่ แต่ว่าตามที่คุณอามั่นใจ คุณอานี่จะมัก 85 85 นี่คือมักหลายที่สุดนะคะท่านผู้ชมเนาะ เอาไปพิจารณาเบิ่ง ตัวเลขกะบ่ได้หนีกันไกลนะคะท่านผู้ชมเนาะ 85 86 ก็อยู่ใกล้กัน เลขตัวนี้ 157 ก็อยู่ใกล้กับ 85 นะคะท่านผู้ชม ก็ไปพิจารณากันเอาเองนะคะ มักกะจัด ขัดกะบ่ว่ากันนะคะ แอดมินมาติดตามเพื่อเป็นแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดหน้านะคะ แอดมินสิไปติดตามตัวเลขอยู่หม่องใด แอดมินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้กับช่องไอสตาร์ channel และก็สตาร์ channel นำนะคะท่านผู้ชมเนาะ กดกระดิ่งเพื่อที่ว่าจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับแอดมินไปหาตัวเลขดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ ความฝันดีๆนะคะ ความฝันเด็ดๆ มาฝากท่านผู้ชม FC ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ